โดยเฉพาะตอนนี้ต้องส่งใจไปที่ทางภาคเหนือแล้วล่ะครับคุณอุ๊บอิ๊บครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเกิดสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ
โดยเฉพาะหลายจังหวัดเลย
เออแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากด้วย
ที่จังหวัด ที่จังหวัดแพร่ที่สุโขทัยตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ
อืม
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะคะ ก็เกิดเหตุสะพานวังสแกง ข้ามลำน้ำปิงที่เชื่อมระหว่างจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดลำพูน
ครับ อืม
สะพานมันพังถล่มลงมาเลยอะค่ะเพราะว่ามันมีน้ำหลากเข้าไปพัดตรงตอม่อ
แล้วก็มีประชาชนเนี่ย ถ่ายคลิป อ่ามีถ่ายคลิปมาให้เราได้เห็นในโลกโซเชียลนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือชาวบ้านเขาก็ไปยืนดูน้ำหลากบริเวณนั้นพอดีนะคะ
อืม
พอช่วงจังหวะที่สะพานมันถล่มลงมาเนี่ยก็วิ่งหนีตายกันเลยนะ เคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
อืมใช่ครับน่ากลัวจริงๆครับ
แล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็เกิดเหตุรถไฟตกรางค่ะ เพราะว่าน้ำป่ามันพัดทำให้
อืม
รางรถไฟเนี่ยมันขาด
ครับโชคดีที่ก็ไม่มีใครที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บมากนะครับก็เห็นสภาพแล้วก็ดูแล้วน่าเป็นห่วงนะ
โอ้ ใช่ค่ะก็มี ผู้โดยสารนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะก็โชคดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับ
ครับ อืม ครับ
บาดเจ็บหนักหรือว่าเสียชีวิตอย่างที่คุณประเทศบอกไป
อา ใช่ครับ
แล้วก็ในหลาย ๆ พื้นที่ตอนนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน เพราะว่ามีน้ำป่าเนี่ยมันหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ครับ อืม ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังและก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอันนี้ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเพราะว่าช่วงของฤดูแล้ง
ค่ะ
มันก็ใกล้จะเข้ามาถึงแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้น่การกักเก็บน้ำต่างๆการที่จะมีการระบายน้ำออกไปต้องคำนึงถึงหลายอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องของพื้นที่ที่จะต้องระบายน้ำไปแล้วต้องท่วมและก็พื้นที่ทางการเกษตรอื่นๆด้วยตอนนี้ก็ลามมาถึงกรุงเทพด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงในเวลานี้ระดับน้ำหนุนจากทะเลก็เริ่มที่จะมีการเตรียมการในการที่จะดูแลเรื่องนี้กันอยู่นะครับ
ใช ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงนะคะสั่งการเลยให้ดูแลประชาชนอย่างเต็มที่อย่างทันท่วงทีด้วย
อืม ใช่ครับ อืม ครับ
นะคะ แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าประชาชนจะปลอดภัยทุกๆคนนะคะ
อืม
วันนี้เราประมวลภาพ
ครับ
สถานการณ์น้ำท่วมในหลายๆจุดนะคะ หลังจากที่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะทำให้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างในหลายจังหวัดเลย โดยเฉพาะที่จังหวัดแพร่ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่สั่งเร่งบูรณาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติหลังจากที่ได้ประกาศให้พื้นที่ ห้า อำเภอเป็นเขตประสบภัยพิบัติแล้วนะคะไปดูสถานการณ์น้ำที่จังหวัดแพร่กันค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่มีฝนตกหนักก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรทำให้ตอนนี้ในจังหวัดมีพื้นที่ประสบอุทกภัยแล้ว ห้า อำเภอค่ะ ก็มีที่อำเภอเมือง อำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย อำเภอลอง และอำเภอวังชิ้น รวม สี่สิบ ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หมู่บ้าน มีประชาชนได้รับผลกระทบ แปดร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือนแม้ว่าปัจจุบันฝนจะหยุดตกแล้ว แต่ว่าศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ระงับจังหวัดระดับจังหวัด อำเภอและท้องถิ่นยังคงแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ให้เฝ้าระวังและขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูง เพื่อป้องกันถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้น ขณะนี้นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้มีคำสั่งประกาศให้พื้นที่ ห้า อำเภอเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติแล้วนะคะเพื่อที่จะบูรณาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดค่ะ นี่เป็นสถานการณ์ที่จังหวัดแพร่นะคะส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะน้ำป่าที่หลากในพื้นที่อำเภอลองได้พัดทางรถไฟขาดบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับเจ็ดขีดแปด ระหว่างสถานีแก่งหลวงไปจนถึงบ้านปินส่งผลให้รถไฟขบวน สิบสาม อ่า สิบสาม ซึ่งเป็นรถด่วนพิเศษกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ ช่วงหัวจักรรถ และรถพ่วงอีกสองขบวนตกรางค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่ตะแคงอย่างนี้เลยนะคะ
เห็นภาพแล้วก็น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่รถไฟและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยการรถไฟแห่งประเทศไทยเร่งขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์ไปยังจังหวัดเชียงใหม่แทนค่ะพร้อมกับมีการสั่งงดเดินรถไฟจากเชียงใหม่กลับมายังกรุงเทพอภิวัฒน์สองขบวนก็คือขบวนที่หนึ่งศูนย์สองและขบวนแปดค่ะ
ยังไงคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ก็วางแผนการเดินทางให้ดีด้วยก็แล้วกันนะครับโดยเฉพาะรถไฟต้องดูว่าพื้นที่ที่เราจะไปเนี่ยรถไฟขบวนที่เราจะไปเนี่ยมันจะสามารถที่จะฝ่ากระแสน้ำได้หรือไม่อย่างไรงั้นก็ต้องวางแผนไปเดินทางสัญจรโดยวิธีอื่นแทนด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปดูสถานการณ์ต่อที่ลำพูนกันบ้างนะครับที่นั่นระดับน้ำในแม่น้ำกวงบริเวณประตูน้ำ บ้านศรีเมืองยูตำบลเวียงยองอำเภอเมืองก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยโหน้ำไหลเชี่ยวมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่หมู่สองหมู่สามหมู่สี่และก็หมู่หกบ้านศรีเมืองยูส่วนในพื้นที่ของอำเภอป่าซางก็ได้รับแจ้งว่าน้ำในลำน้ำทาเวลานี้ก็มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นสูงนะครับอาจจะส่งผลทำให้มีน้ำทะลักไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนซึ่งเบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ครับนำเอาเครื่องจักรกลรถแมคโครและก็ไปดำเนินการกำจัดเศษวัชพืชใต้คอสะพานออกไปอย่างเร่งด่วนแล้วในเวลานี้นะครับรถแมคโครนี่ก็ลงพื้นที่ไปเนี่ยแหละฮะอย่างที่เห็นนี่ก็จมน้ำอยู่เหมือนกันนะก็ต้องระมัดระวังด้วยขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านอนุพงศ์วาวงมูลนะครับพร้อมกับคณะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำที่บริเวณฝายน้ำลี้บ้านวังมุ่นหมู่ที่เจ็ดตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องซึ่งที่นั่นนะครับคาดการณ์ว่าระดับน้ำจากทางเหนือจะไหลลงมาเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยก็มีการกำชับให้ทางอำเภอเวียงหนองล่องและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นั้นเตรียมการในการรับมือกับสถานการณ์น้ำและก็ให้ชาวบ้านนั้นขนของขึ้นที่สูงไว้รอก่อนเลยครับ
ขยับมาที่จังหวัดสุโขทัยนะคะก็พบว่ามีพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวน แปด อำเภอ เก้า ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน หนึ่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ครัวเรือน แล้วก็มีพื้นที่เกษตรเสียหายไปแล้วกว่า ห้าหมื่น ไร่ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้กำชับให้ทุกหน่วยปฏิบัติตามแผนที่กำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้ ทั้งเรื่องของการเตรียมพร้อมอพยพผู้ประสบภัย การช่วยเหลือเรื่องอาหารและน้ำดื่ม การเตรียมพร้อมอุปกรณ์เครื่องจักรกลและกำลังพลพร้อมสำหรับการปฏิบัติงานในทุกพื้นที่ค่ะ ขณะเดียวกันชลประทานจังหวัดสุโขทัยได้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมที่ไหลมาจากอำเภอบ้านศรีสัชนาลัยปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็ไหลผ่านประตูน้ำหาดสะพานจันทร์ในช่วงบ่ายวันนี้ ซึ่งจะส่งผลกระทบในพื้นที่ท้ายน้ำในอำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีสำโรง และอำเภอเมืองสุโขทัย ทางหน่วยงานก็มีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ให้รีบเก็บสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูง แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะ ส่วนที่จังหวัดพิจิตร ซึ่งต้องรับน้ำเหนือหลากทางแม่น้ำยมมาจากจังหวัดสุโขทัย สมทบกับน้ำฝนจากลำคลองสาขาต่างๆ ก็ส่งผลให้แม่น้ำยมที่ไหลผ่านจังหวัดพิจิตรในพื้นที่หลายอำเภอ ตอนนี้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็เอ่อล้นตลิ่งไหลท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยเฉพาะที่ตำบลรังนก อำเภอสามงาม จำนวนสองหมู่บ้าน บ้านเรือนได้รับผลกระทบไปแล้ว สี่สิบห้า หลังคาเรือนค่ะ ระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงเฉลี่ย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร บางจุดเนี่ยท่วมสูงมากนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว ประชาชนต้องเร่งขนย้ายสัตว์เลี้ยงสิ่งของมีค่า ยานพาหนะและเครื่องมือทางการเกษตร เก็บไว้บนพื้นที่สูง คาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงอีก เพราะว่าจะมีน้ำจากสุโขทัยและพิษณุโลกหลากมาสมทบเพิ่มเติมค่ะ ฟังเสียงชาวบ้านเกาะสาลิกาอำเภอสามงามเล่าให้ฟังกันค่ะ
จะมาอีกแต่เราเราไม่รู้มันจะมาตอนไหน
แต่ก็เก็บของไว้ก่อนเลย
จ้ะเก็บของไว้ก่อน นู่นน่ะไปบนถนนน่ะไกลเกย ขึ้นไปหมดแล้วอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย
ครับมันขึ้นเร็วขึ้นช้ายังไง
ขึ้นเร็ว
ครับ ตอนนี้ท่วมเยอะไหมครับ
<laughs> ก็ มิดหัวแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยมิดหัวเนี่ย
อ๋อ แล้วมีเข้ามาตำรวจมาช่วยเหลืออะไรยัง
<laughs> ยังยังไม่มีอ่ะ ยังไม่มีอ่าไม่มีก็ยังไม่มาช่วยเหลือ
เหรอ ครับแล้วเดือดร้อนอะไรยังครับ
เดือดร้อนแล้ว
ชลประทานจังหวัดพิจิตรได้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่เสี่ยงภัยแม่น้ำยมล้นตลิ่งให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะขณะเดียวกันสำนักชลประทานที่สามและชลประทานพิจิตรก็ได้มีการบริหารจัดการลุ่มน้ำโดยผันมวลน้ำบางส่วนของแม่น้ำยมให้ไหลไปลงสู่แม่น้ำน่านที่คลอง ดี อาร์ สอง จุดแปด เพื่อรักษาระดับน้ำยมไม่ให้ไหลท่วมพื้นที่ตอนล่างของแม่น้ำยมค่ะ
ดูจากสีน้ำแล้วก็เป็นน้ำป่าเลยนะครับ สีเข้มมากและก็ลักษณะไหลค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนกันไว้